ด้วยความที่แบบบอกว่า พร้อมนางไลฟ์ใช่ไหมแล้วทีนี้เลยบอกว่าพี่วอป่วยพี่วอไม่ได้ป่วยนะทุกคนพี่วอยังอยู่นี่ ตีดีดไม่มีความป่วยเลยจ้าหายป่วยแล้วเด็กคนนี้ เขายังอยู่ดีฮะ ทำไมแว่นใช่ช่วงสายตาสั้นแล้วช่วงเนี้ย ตีดีดอีกหนึ่งหนุ่มนะฮะ How you like that <laughs> พอ คิดถึงใช่คิดถึงมาก คิดถึงมากฮะพี่วอตเล็กใช่ พี่พร้อมแกงใช่เอาจริงบ้าทุกคนคือมีแต่คนทัก DM มาเยอะมากว่าพี่วอเข้าโรงพยาบาลเหรอพี่อ่านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยดูไลฟ์สดมาจากของพี่พร้อมอะไรเงี้ยซึ่งพี่วอไม่ได้เป็นอะไรนะครับพี่วอก็คือ ยังอยู่ดีไม่มีอะไรเลย พี่วอคือแข็งแรงขึ้นมากตอนนี้
พูดไปเรื่อยอย่าไปฟัง
อย่าไปฟังพี่พร้อมนะฮะพี่วอเขาบอกว่าขอ2 นิ้วนะฮะ ตีดีดอยู่ดีฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพี่วอได้พี่วอเป็นคนแข็งแรงครับแป๊บเดียว
แรงขึ้นฟันเริ่มขึ้นแล้วอีกนิดนึงก็จะเคี้ยวข้าวได้แล้ว
ใช่ไหม
ก็คือไม่ต้องกินแล้วนมผงอะไรแป๊บนึงเราจะกินนมกล่องได้แล้ว นะครับเดี๋ยว อ่ะหาเรื่องอีกโดนอีก
<laughs> ฮะฮะ you like that แม่นะ
ก็มาดิวะ
ดีเจบีหรอ ฝันดีนะทุกคนอดดู ช่วงนี้คนเริ่มเปิดเทอมแล้วใช่ไหมตั้งใจเรียนกันนะครับสู้ๆตั้งใจเรียนกันนะฮะ พ่ออยากแกงถ้าไดโนคือแกงเก่งวะจริงไดโนคือแบบพักก่อน คุณพร้อมคือต้องพักแล้ว แล้วแบบวันนี้แกงฉันไม่ไหวแล้วคือไปคุยงานกับลูกค้าให้นู่นนี่นั่นต่างๆแล้วแกงฉันแรงมาก Love from Argentina yeah. พี่วาที่เกินร้อยแล้วใช่พี่หยิ่นกลับจากทะเลแล้วค่ะ <laughs> DJB เขาบอก DJB อีกแล้วอย่าไลฟ์ตอนเรียนนะไม่ก็แบบ นานๆทีแหละ พี่เบนซ์วันนี้เห็นพี่เบนซ์เมาส์เหรอบอกว่าพี่อั๋นเป็นคนแบบเฮฮาแต่พี่อั๋นเขาชอบไลฟ์สดแหละอะไรเงี้ย คือแบบนู่นนี่นะ อยากเจอแล้วอยากเจอทุกคนเหมือนกัน พี่พร้อมแก พี่อั๋นเป็นดาราท่านหนึ่งไม่ละ ไม่จ้า เปิดเทอมอย่าไลฟ์ดึกมา อาจจะแบบไม่ค่อยแล้วจริงๆคือช่วงนี้ก็งานเยอะมากเกือบทุกวันเลยแหละน่าจะทุกวันเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นหยิ่น วอร์พร้อมเบน
แม่
โฟก คนอื่นๆก็ เฮ้ยแต่เร็วๆนี้น่าจะแบบ มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ
พับหน้าจอเลยอ่ะ
ใช่มี
ปิดสิก็ต้องปิด
งานร่วมกับ
มันเป็นระบบ
บริษัทของจูคอนส์นะฮะ
หรือมันใช้ระบบ
ทุกคนก็เตรียมตัวนะครับบอกเลยว่าสุดปังอลังการแน่นอน <laughs> พี่อ่านคอกับพี่วอได้ไหมคะนี่ไงจะคอทำไมพี่วอก็อยู่นี่ เขาอยากให้พี่คอ
อ่ะจัดให้
ไม่ต้องอ่ะจริงเหรอ
รอเล่นครับ
<laughs> พี่วอ ทุกคนเดี๋ยวพี่วอบ้าจี้จริงนะล่าสุดอ่ะ พ่อร้องเพลงพอไหมพี่อ่านเฮ้ยพอนะ
เพราะอะไรถึงร้องวะ
เนื้อเพลงอ่ะเนื้อเพลง
จำไม่ได้วะ
ฉันอะไรนะ
อะไรวะฉันจะไม่ดีก็รู้ แต่คอยไม่ไปได้ไหมที่จริงอะไม่คือ
อ่ะ ทำไม
เดี๋ยวไม่ต้องอวยผมเยอะหรอกอวยไปก็เขินไงเพราะ ในการที่จะร้องไปอะมันเป็นชั่วโมงกว่าจะออกมาท่อนหนึ่งได้แล้ว
เอ้ยถือว่ากว่าจะอัดออกมาได้ดีแต่บอลมันเก่งนะ
ใช่คือผมร้องไปประมาณ100ฉบับอะแล้วมันจะเลือกมาหนึ่งอันที่ดีที่สุดไงแล้วหลังจากเลือกปุ๊บก็ไปแต่งเสียงอีกฉะนั้นอย่าอวยมากครับเดี๋ยวเขาให้ไปโชว์ในสักงานหนึ่งแล้วมันจะเขินดิไม่เอา
บอลมันฟังเสียงแบบ แบบไปออกอีเวนต์แล้วร้องเงี้ยเนาะ
ไม่ต้องอวยดีแล้วให้มันรอดเป็นเพลงๆอะ
พี่บอลร้องได้ไหมเขาถาม
อะไรอะ
เพลงรู้อะ
ฉันอยู่คนเดียว
เขาถามบอกว่าพี่วอตอนกำกับ MV นี้เป็นไงบ้าง
ฮะ
ยากไหมมันเป็นจริงๆมันเป็น long shot ไหนอธิบายให้เขาฟังหน่อย
ลองเทคไงก็คือถ่ายแล้วแบบมันไม่ต้องคัดไงเคยดูหนังเรื่อง19อะไรวะ
ลองเพลง อ่ะลองอธิบาย
1917
MV หน่อยคือจริงๆยังไง
1917ก็คือถ่ายไปเลยแล้วก็เล่นไปเลยในคัดเดียวอ่ะ
อืม
ให้มันจบเลยอ่ะ
อืม
ใช่
อืม
ก็ง่ายครับเพราะว่าตั้งกล้องไว้เฉย
จริงๆก็คือมันสื่ออารมณ์ยังไงลองเล่าให้เขาฟังหน่อย
ๆฮะ
อารมณ์ที่อยากให้หยิ่นทำ
ไม่มันเป็น ก็ถ้าเกิดเห็นเบื้องหลังมันก็จะเป็นแบบ
อืม
เฮ้ยกดโทรศัพท์ดีกว่าตอนนี้ทำอะไรให้มันครบแบบ3
อ่ะ
นาทีอะไรเงี้ย
เออ
2 นาทีกว่าก็
อ๋อ ก็คือเป็นการสื่ออารมณ์
เดินไป เออ
นั่งนอนเดินต่างๆ
ใช่
ไม่อยากจะแค่ปวดอะไรอะ พาราซาร่าก็ได้
น่าจะอยู่ตรงนั้นนะ พี่ออร้องเพลงรู้ไหมให้ฟังหน่อย เพลงรู้อ๋อรู้ให้ฟัง
รู้ไหม รู้ไหม ได้ครับ
<laughs> รู้ไหม มันไม่ใช่รู้ไหมไง
รู้
แต่มันทำไม่ไล่
แต่มันทำไม่ได้
ทุกคนเดี๋ยวฝากอันนี้ด้วยนะ photobook เร็วๆนี้แล้วก็ box set ต่างๆนะครับ
ไห ทำอย่างไร
อยากเห็นหน้าลูกชัดๆหรอนี่ไงชัดไหม ตีดี พี่ว่าผมยาวแล้วใช่ รางวัลผู้กำกับดีเด่นต้องมาแล้วนะ เราพูดถึงเรื่องนี้หน่อย <laughs> ไม่พี่ก็ไม่หรอกคือจริงๆอะว่าจะไม่ได้ไลฟ์แล้วแต่ทีเนี้ย คน DM มาเยอะมากว่าเอ้ยพี่พอเห็นพี่พร้อมไลฟ์สดแล้วแบบบอกว่าพี่วอเข้าโรงพยาบาล4 วันแล้วอะไรเงี้ยคือแบบว่าคือพี่พร้อมไปเรื่อยมากแกงเก่งมาก <laughs> พี่พร้อมอาบน้ำครับ พี่พร้อมอาบน้ำฮะ พี่วอหายแล้วครับตอนนี้พี่วอหายดีแล้ว ใช่ พี่วอเขาบอกขอหวยหน่อยเลขอะไรฮะ
อย่าไปเล่นเลยครับ ไม่ต้องเล่นนะทุกคนหวย
เอาเร็วเลขอะไรมาบอก
เลขเหรอ เอาเป็น ผมบอกทริคแค่ดีไหมว่าถ้าเกิดอยากถูกหวยอ่ะ
อ่ะลอง
คุณต้องซื้อนี่ถูกชัวร์แน่นอน
อ่ะ
00 ถึง 99อย่างน้อยอ่ะ2ตัวเลขท้ายอ่ะ
ยังไงต้องถูกมันต้องมีถูก
ไปซื้อนะครับ สัก99ใบ
อ่ะเขาขอหวย
100ใบอ่ะ
มันก็ไม่คุ้มเงินมาวะ
ขอหวย
00 ถึง99สมมติว่าได้ใบหนึ่งก็คือ2,000ป่ะแล้วก็ไปตกใบละ100ก็โอ้โห
ก็ไม่คุ้มอยู่นะ
อยากไม่ถูกเฉยๆใช่แต่ขาดทุนก็
อ๋อแค่ถูกเฉยๆ แต่ขาดทุนไงก็แล้วแต่อ่ะ
ซื้อเป็นแสนได้เป็นร้อยนะครับทุกคนยินดีด้วย
บอกเลขบอกเลข
23ก็ได้ครับ32
เอาแล้วฮะสำหรับใครที่จะซื้อหวยนะ2332เตรียมเลยนะครับพร้อมฟาดไปเลย ฟาดกันเลยนะฮะ2332
ซื้อเลขตัวเดียวมันมีถูกเลขตัวเดียวป่ะ
ได้ตัวเดียวมั้ย
ถูกอะไรก่อนเล็กตัวเดียวเนี่ย
เลขตัวเดียวนี่คุณ
ถูกอะไรก่อนได้ตัวละบาทเนี่ย
นี่คุณขายของเล่นปะเนี่ยเลขตัวเดียว เอาแล้วนะ2332นะ ต้องแล้วนะ233เจ้าพ่อมาเองใช่เจ้าพ่อมาเลย อุ๊ย23วันเกิดพี่บอหรือเปล่าถึงพูดอ่ะนั่น อ่ะ ยังไง เอาแล้ว2332อ่ะ ไปเรื่อยกันแล้วนะพี่เบนให้325
เฮ้ยก็คล้ายอยู่นะก็ออกมา 32
เฮ้ยก็คล้ายกันอยู่นะ เออ
ไม่มีความใกล้เคียงอยู่นะ32
ถ้า3ตัวถ้าเพิ่มเลขอีกตัวหนึ่ง
โอ้โหสองตัวยังไม่ถูกเลยตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ตัวหนึ่งเหรอหนึ่งแล้วกันครับ
อ่ะ231
จับให้อะไรนะสิวขึ้นมา
ก็คือไปเรื่อยอยู่นะ231ก็ไปหมดแล้ว โมเมนต์เก่ง <laughs> คืองงอยู่นะ ทุกคนเล่นหวยกันด้วยเหรอ แต่ดูจากการพิมพ์มาคือแบบเล่นกันเยอะอยู่นะ
เออ อย่าไปเล่นเลย เปลืองเงิน
เออ คือทุกคนเล่นหวยกันเยอะมากเลยเหรอ
กระดาษขายฝัน
ฮะได้ยินพ่อสอนปะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบเอาสนุกอะ
อืม
เวลาผมซื้อผมจะซื้อกับแบบ ไม่เคยซื้อเพราะอยากเล่นแต่ซื้อแต่แบบเวลาไปวัดแล้วบางทีเนาะคนเขาขายเขาจะเอาแบบไม่รู้อะ
อยู่ๆก็หยิบยื่นมาเลย
ลูก ไม่จะเอาแบบลูกเลยที่ไหนที่เขาดูแบบ ไม่โอเคแล้วเขาดูต้องใช้เงินนะเออจะไปซื้อจากตรงนั้นมากกว่า
ก็ดูเป็นแบบว่า
จะไม่ซื้อแบบอยู่ๆไปแบบเอาวะเลขนี้อะไรเงี้ยจะแบบ เอออย่างน้อยเราก็แบบได้ให้เขาอะ ถ้าสมมติว่า
อุ๊ย มีคนเขาพิมพ์มา231แล้ว1 ตุลาวันเกิดใคร อ่ะ เชื่อมโยงไปแล้ว แกสขำ <laughs> เออ เอ้า ไปเรื่อยอยู่นะเอาจริงๆงงอยู่นะไปไปมา23วันเกิดบอมวันที่1วันเกิดหยิน อ่ะคอมเมนต์ดีนี้ดีมากเอาเงินไปซื้อ box set End of Love ถือว่าทำได้ดีฮะ
เดี๋ยวแจกหนึ่งเซต ผมซื้อให้เองอะไม่ใช่อะไรหรอก
อ่ะเขาจะแจกเหรอถ้าถูก
เดี๋ยวผมซื้อให้เอง ส่งชื่อมาทางพี่อั๋นได้นะฮะ
เออเอาละขอให้ถูกหวยกันนะ ขอตามลูกๆกลับบ้านนะ โมเมนต์นะโมเมนต์เก่ง ของแบบนี้ไม่ออกจากใจแน่ใช่ไปเรื่อย <laughs> ไปเรื่อยไปหมดแล้วอะเอาจริง1 กรกฎาคมวันเกิด ของพี่วอโอ้ย อ่ะอวยพรเลยเอาอวยพรหน่อย
หืม
Happy birthday to you
ครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่มีที่เล่นดีๆอีกหนึ่งโปรเจกต์ เดือนหน้า น่าจะมีให้เห็นกัน กับ คำว่า
Stop your head.
I wanna so far away ปาก
แล้วจริงๆต้องบอกว่า Stop Your Head I Wanna So Far Away เนี่ยถือว่าเป็น คือเป็น อยาก spoil อ่ะ บอกแค่ว่าเป็นการรวมตัวของสามหนุ่มละกัน หยิ่นวอร์พร้อม เธอต้องรอดูนะว่าคืออะไร เดือนหน้าน่าจะได้เห็น spoil End of Love EP ทิปหน่อยค่ะเนี่ย แก ไปเรื่อยเลยกันไปหมดแล้วคือใครจะแบบ เอาจริงใช้ข่าว spoil ทิปอยู่เหรอ
ก็รอวันพฤหัสแบบนี้ เดี๋ยววันพฤหัส
วันพฤหัสปล่อย teaser ปะ
วันพฤหัสก็ teaser EP ทิปไง
ปล่อย teaser EP ทิปเหรอ
teaser EP ทิป
เป็น EP 2หรือว่าใช่ปะ
ไม่ EP ทิป2
อ๋อ EP ทิป2แล้ววันเสาร์อะ End of Love EP ทิป2เหรอ
EP ทิป2ใช่ ปั่น
เธอจะเห็นติดเทรนด์อันดับหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่เลยนะมันสิวขึ้นแล้วมันปวดหูอ่ะ
เธอจะเห็นติดเทรนด์อันดับหนึ่งเหรอ
อันนี้ก็ต้องลุ้นนะว่าจะติดไหมแค่นั้นเองนะฮะ
เฮ้ย อ่ะ ซีรีส์เต็มต้องมาแล้วปะ ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ยังไง ไปเรื่อยฉันอะไปเรื่อย เอาจริงแบบอยากให้แบบ ออกอีเวนต์หรืออะไรได้แล้วเนาะอยากเจอทุกคนเหมือนกัน เจอแต่แบบในโลกออนไลน์จริงถ้าสมมติออกอีเวนต์แล้วก็จะแบบ พยายามจะไลน์น้อยลงเพราะได้เจอทุกคนไงแต่ตอนนี้คือยังไม่ได้เจอไงเราก็แบบไปเรื่อยอยู่ จริงต้องวอนผู้จัดนะ วอนผู้จัดซีรีส์เต็มต้องมาแล้วปะ <laughs> ที่มันเป็นใคร ทศกัณฐ์กับพี่เหนือคืนดีกันยังคะ ฉันน่ะคือฉันน่ะไปสวิตไปเรื่อย จะตามไปทุกงานเลยค่ะน้องคิดถึงทุกคนจริงๆ
ก็รอดู EP ทิป3อ่ะ
เฮ้ย
เห็นว่าจะอยู่ในช่วง EP ทิป3
หล่อเธอรู้ใช่ไหมอ่ะ spoil หน่อย
ใช่ช่วง ทศกัณฐ์กับพี่เหนือใช่ปะล่ะ EP ทิป3ไงทุกคน
อืม
สัปดาห์หน้าจะเป็นอีกเวนึง
อืม
รอก่อน
มันจะไปเรื่อยๆใช่ไหม
นะครับ ไปเรื่อยๆไปช้าๆ
อืม ไปช้าๆไปช้าๆมาเบเบ้ ไม่ต้องรีบต้องร้อนแล้วช้ามาเลยเด้ กราบผู้จัดค่ะวอนผู้จัดทั่วสากลโลก พี่พร้อมใช่พี่พร้อมน่าจะนอนในห้องน้ำแล้ว เอาจริงว่าค่าไฟฉันน่าจะเอ้ยค่าน้ำอ่ะ ค่าน้ำก็คือแบบ หมื่นกว่าบาทแล้วตอนเนี้ยลูกบาทเนี่ยหมุนอย่างเงี้ยนะอิ๋วแบบ ของน้ำอ่ะ <laughs> เออวันนี้คนดูกันเยอะจัง 21,000
เขาบอกว่าเขาจะต้องไปโรงเรียนดังนั้น
เออจริงๆทุกคนนะเปิดเทอมแล้วนี่นาอ่ะอวยพรด้วยเขาเปิดเทอมกันแล้ว
ก็ตั้งใจเรียนนะครับผมเป็นเด็กดีนะครับสอบได้เกรดดีๆก็ ยินดีด้วยฮะแต่ว่าเรื่องตัวเลขเนี่ยไม่สำคัญหรอกครับ
อืม
อยู่เป็นก็พอ
อืม
แค่นั้นแหละ
อืมอ่ะพี่วอเด็กๆเริ่มเปิดเทอมแล้วอวยพรหน่อย
ก็สู้ๆนะครับ ขอให้ ขอให้สู้ๆ
เกรดล่ะอ่านหนังสืออะไรยังไง
ก็ตั้งใจเรียนไว้ก่อนนะครับ ก็อยากให้ นั่นแหละ ตั้งใจเรียนครับ
อ่ะ ทุกคนคือถ้าสมมติว่าทุกคนได้ฟังอันนี้จากพี่วอก็คือแบบน่าจะได้เกรดดีๆแหละ
ใช่ใช่แน่นอน
ทุกคนอย่าลืมนะ ซอฟยูเฮ เดือนหน้าทุกคนต้องได้เห็น บอกเลย อวยพรพี่อ่ะอวยพรคนทำงานด้วย คนไหนที่ทำงาน
ก็ สู้ๆครับขอให้ ไม่เหนื่อยครับแล้วก็ แล้วก็กินอิ่มนอนหลับครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานครับผม
เออ อ่ะอวยพรพี่ๆที่ทำงานหน่อย
ก็ตั้งใจทำงานเช่นกันครับ นั่นแหละ ช่วงนี้เป็นช่วงข้าวยากหมากแพงนะครับ
อืม
ก็ นั่นแหละตั้งใจทำงานมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับ ก็ถ้าสมมติมีอะไรใหม่ๆก็ลองทำดูกันก็ได้นะ เพื่อเป็นการเติบโตในอนาคต
reference ใหม่อ่ะ
ใช่เป็นเวใหม่สู้ๆครับ
ไปแล้วนะทุกคน ขอบคุณที่ เข้ามาดูเราด้วย คิดถึงทุกคนมากๆ แต่อย่าลืมซอฟโยเฮของเด็กๆด้วยนะ ฉันเห็นพวกเขาตั้งใจทำกันแบบสุดๆมาก สุดๆมาก มีคนบอก <laughs> เวอร์วอบอกว่าไม่เหนื่อยครับ10 รอบชนก็ไม่ตาย <laughs> หนูอาบน้ำแล้วต้องเอาโทรศัพท์เข้าไปดูด้วย เฮ้ย สุดยอด สุดปังไม่ไหวแล้ว มาแล้ว คุณอนาเธอร์บอย คุณอนาเธอร์บอยมาโผล่หน้านิดนึงหน่อย เขาถามหาว่าคุณจมน้ำหรือเปล่า เขาคิดว่าคุณจมน้ำกัน
อ๋อพอดีผมเล่นเป็ดน้อย เป็ดยางอยู่พอดีพี่อ่านซื้อมา
ในห้องน้ำเหรอ
ใช่เป็นเป็ดยางน้อย
เป็ดยางเนาะ
ยืนเล่นเป็ดยาง
ตลกอะเป็ดยาง อ่ะ อีกรอบหนึ่ง Sop Yo Hey <laughs> I want to so far away ของทั้งสามสามของสามสามคนฮะหยิ่น&วอร์พร้อม เร็วๆนี้เดือนหน้าน่าจะได้เห็นกันแล้วทุกคน
So you here wanna flow far away.
เห็นไหมคุณพร้อมเขาบอกแล้ว